ไม่ต้องส่งเสียงให้ผมส่งเสียงให้ตัวพวกคุณเองเลยขอบคุณมาก ว้าว เป็นยังไงบ้าง <laughs> นั่นคืออุตส่าห์ร้องเพลงไปตั้งหลายเพลงนะครับ
ครับ
คนดูบอกว่าร้อนนะครับ
ไม่คิดว่าเขาจะร้องเพลงฝืนตัวเองไม่เป็น ฝืนตัวเองไม่เป็น
อะไรนะครับ
ผมชอบเพลงนี้มากเลย
ร้อน
หล่อเหรอ
อ๋อ คือที่นี่เขามีทำพระขึ้นมาด้วย
อ๋อหล่อพระ
ไหนๆครบรอบ3 ปีแล้ว
อ่า
เขาเลยว่าที่นี่มีหล่อด้วยนะ
อ๋อหล่อพระนี่เอง
ใช่ มีหล่อพระขึ้นมา
แล้วเราก็งง
ผมรับมือไม่ถูกเลยอะ ทุกคนครับเป็นยังไงกันบ้าง รู้แล้วว่าร้อน ถาม10 รอบก็บอกว่าร้อนนะครับ ผมว่านี่น่าจะเราเข้าสู่ปีที่ 4 โดยที่เราอาจจะมีพัดลมมากขึ้นนะครับ ยังไงฝากทางเซ็นทรัลด้วยนะครับ จัดงาน outdoor แล้วนะครับรบกวนเพิ่มพัดลมให้ด้วยนะครับ คนแน่นมากจริงๆนะครับ คนแน่นมากจริงๆนะครับ หรือถ้าไม่งั้นแจกพัดลมมือถือก็ได้นะครับ ผมว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะครับ น่าสนใจดี เอาล่ะ ผมมีอีกหลายเพลงมากเลยที่อยากจะร้องไปกันทุกคนนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ทุกคนก็ทำกันได้ดีนะ คุณได้ยินเสียงพวกคุณหรือเปล่าตอนร้องเมื่อกี้ ไม่ได้ยินนะฮะ
เออ
ได้ยิน ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ถาม10 คน 10 คำตอบ เอางี้ ลองร้องหนึ่งทีไปล่ะ แล้วคุณฟังเสียงพวกคุณนะ ว่าคุณสุดยอดมาก อยากให้เธอลองรักเหมือนครั้งแรกที่เธอได้ และลืมทุกๆอย่างมองฉันที่หัวใจ ไม่ต้องกลัวหรอกด้านหลังกำลังกินแรง รักฉัน สักครั้งและรู้ไว้ว่าคนที่ยืนข้างเธอมาเพื่อจะรักเธอ ไม่มีวันทำเธอ เสียใจ นั่นคือเสียงของพวกคุณเลย ส่งเสียงให้ตัวเองเลยฮะ ร้อนมากอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ยังพยายามที่จะร้องเพลงด้วยนะครับ หวังว่าทุกคนจะไม่เป็นลมกันไปนะครับ
อย่าเพิ่งฮะ
เพราะว่าเราเล่นกันมานี่ใน festival 3วันนี้คือร้อนกันหมดเลย
เมื่อวานก็มี
เมื่อวานก็มีคนเป็นลม
ถูกต้องวันก่อนก็มี
เมื่อวานซืนก็มีคนเป็นลม
อ่าฮะ
ใช่ มีใครจะเป็นไฟ
มันยังไงวะเนี่ยเป็นไฟเนี่ย
เป็นไม้เป็นอะไรไหมคุณเช็คธาตุของคุณสิ ทุกคนธาตุลมหมดเลยเหรอ หรือว่าไง
เออจะเป็นลมกันทั้งหมดเลย
และทางขวานี่ขยันพูดแล้วเกินมาทางซ้ายบ้างดิ
เออถามเขาหน่อยคุยกับเขาหน่อย
ไม่มีไลน์ไม่มีเพื่อนอะไรคุยด้วยเลยเหรออยู่บ้าน
เออ
เดี๋ยวไปคุยด้วยเดี๋ยวไปคุยด้วย
เออ ครับ
เอาแบบประโยคเดียวที่คุยกันรู้เรื่องอ่ะไม่ใช่คุยซ้อนกัน3คนอ่ะ
เออ
ด้านซ้ายนี่คุณอาการดีนะฮะ เรามีหน่วยแพทย์อยู่นะ
ครับผม
ซึ่งหน่วยแพทย์เราก็กำลังเล่นเกมมือถืออยู่เลย สบายใจได้คือ standby รอแล้วไงมีมือถือปั๊บโทรเรียกแจ้งปั๊บแล้วก็เข้าชาร์จคุณได้เลย
เออถูกต้องรวดเร็วเลย
เพราะนั้นพร้อมแน่ๆปลอดภัยแน่ๆครับ อ่ะเล่นเพลงกันดีกว่าเว้ย <laughs> วันนี้นี่คือทุกคนมาจาก ที่ศรีราชาหมดเลยฮะ มีมาจากกรุงเทพ นนทบุรี ตรงนี้คือลูกค้าเซ็นทรัลเลย
ครับ
เชียงใหม่มาทำไมเมื่อวานผมเพิ่งมาจากเชียงใหม่
<laughs>
คุณไม่ได้อยู่เหรอเมื่อวานที่พวกเราเล่นกันที่เชียงใหม่
เออ
อยู่ใช่ไหม มาอ๋อก็คือมาไฟไล่ๆกัน
อ่า
อ๋อ ผมเล่นเหมือนเดิมเลยนะ ถ้าคุณต้องการอะไรที่ใหม่ๆเราไม่มีเลยนะ เหมือนเดิมเลยนะครับ เพราะว่าไม่เล่นเพลงนู้นคนก็จะถามว่าทำไมไม่เล่นเพลงนี้ เล่นเพลงนี้คนถามทำไมไม่เล่นเพลงนู้น
เออ
ก็พยายามที่จะเล่นให้ได้ครบที่สุดแล้วก็ผมว่าเพลงต่อไปเนี่ยเป็นเพลงที่ต้องเล่นแล้วก็ ผมอยากขอความช่วยเหลือทุกคนมากๆเลย ช่วยร้องแทนนักร้องอีกคนที่เขาไม่ได้มาได้หรือเปล่า เพลงนี้พูดถึงสภาพอากาศที่รอและไม่มีทางมานะครับ เพลงชื่อเพลงว่าดอกไม้ที่รอฝนนะครับรบกวนทุกคนร้องด้วยกันนะครับ